มันเป็นอย่างนี้นะครับ เอาล่ะวันนี้ผมบรรยายมาก็ คงจะสมควรแก่เวลาแล้วมั้ง เขาให้เวลาเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะตอนนี้ก็ สิบเอ็ดนาฬิกาจะครึ่งแล้วนะคงจะสมควรแก่เวลา เขาคงให้นำปฏิบัติบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับ
ขอบพระคุณท่านอาจารย์นะคะ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์นำเจริญสตินะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ
อ่าต่อไปก็ จะได้นำปฏิบัตินะครับนำปฏิบัติก็คือเรื่องของการฝึกฝนธรรมะที่ควร มีให้มันมีขึ้นที่เรียกว่าภาเวตพธรรมคือชุดที่เป็น อริยสัจข้อที่สี่ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจนั่นแหละ นะก็คือฝึกฝนให้มีอริยมรรคมีองค์แปดเกิดขึ้นพร้อมกันท่านเรียกว่ามัคคสมังคีแต่ว่าตอนที่ยังไม่เกิดขึ้นพร้อมกันเราก็ฝึกฝนกันด้วยวิธีนั้นบ้างด้วยวิธีนี้บ้างวิธีการฝึกฝนก็คือเริ่มจากการฟังให้เข้าใจก่อนว่าธรรมะมันเป็นอะไรแล้วเราฝึกฝนเพื่ออะไร เราเกิดมาเพราะความไม่รู้อริยสัจเราฝึกฝน ตนเองก็เพื่อให้เกิดความรู้ถ้าว่าไปแล้วก็คือเกิดมาเพราะอวิชชาเกิดมาแล้วก็ฝึกฝนตนเองให้เกิดวิชาเกิดความรู้ขึ้น พอเข้าใจอย่างนี้แล้วเราก็จะได้ฝึกฝนกันต่อไป แต่ว่าวิชาจะเกิดขึ้นก็ต้องอาศัยพื้นฐานที่ดีคือศีลอาศัยจิตใจที่มีกำลังพอเรียกว่าสมาธิ ก็จะได้นำมาใช้งานในด้านปัญญาได้เป็นไปตามลำดับอย่างนี้ท่านเรียกว่า ลำดับไตรสิกขา ทีนี้เมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้วการจะฝึกให้มีศีลมีสมาธิก็ต้องอาศัยสติสัมปชัญญะมีความรู้ตัวเราจึงต้องมาฝึกนะเพราะว่า ถ้าเราไม่ฝึกเอาไว้จิตใจเวลากระทบอารมณ์แล้ว มันก็จะเกิดกิเลสทำให้จิตนั้นมันเสียศีลที่ท่านเรียกกันว่าทุศีลหรือว่าศีลแตกทำลายไป ตอนนี้จิตใจของเรายังดีอยู่แต่ว่าพออารมณ์กระทบเข้าก็อาจจะเสียความปกติได้แล้วอาจไปหลงทำไม่ดีหลงพูดไม่ดีหลงคิดไม่ดีที่เป็นทุจริตเราก็มาฝึกเอาไว้จะได้เกิดศีลเกิดสมาธิเป็นลำดับไปนะครับฉะนั้นว่าถึงการฝึกในตอนต้นที่สุดแล้วก็คือการฝึกสติอย่างที่ท่านอาจารย์ดอกเตอร์สนองก็ได้บอกวิธีหรือว่าได้แนะนำไปแล้วนะวิธีก็แบบอย่างนั้นนั่นแหละท่านชอบแบบไหนก็ใช้ได้ทั้งนั้นขอให้อยู่ในกรอบนะครับ เอาละท่านก็ทำใจให้สบายๆนะครับแล้วก็ หลับตาลงนะ ปล่อยวางเรื่องต่างๆที่ เคยติดข้องหรือว่าเรื่องความผิดเก่าๆเรื่องสิ่งต่างๆที่ยังกังวลอยู่ แล้วก็ให้มาทำความรู้สึกอยู่ที่ตัวเองรู้ว่าตัวเองกำลังนั่งอยู่ นะถ้ายังไม่ค่อยรู้สึกว่าตัวเองกำลังนั่งอยู่ก็ใช้ความรู้สึกนั้นมองตนเองลงไปตั้งแต่หัว แล้วก็ไล่ลงไปเรื่อยๆจนจรดเท้าไปมองดูสังเกตดูว่าจุดไหนที่ ยังไม่ถูกต้องเช่นคอยัง ไม่ตรงหลังยังไม่ตรงก็จะได้ปรับให้มันตรงให้มันสบายๆขึ้น จุดไหนที่ มันเครียดมันเคล็ดขัดยอกก็ ให้ค่อยๆสังเกตมองดูมองดูแบบสบายๆ นะแล้วก็ ทีนี้ในส่วนไหนในร่างกายที่มีความเคลื่อนไหวที่เรามองดูแล้วมองเห็นได้ มองดูแล้วเกิดสติเป็นที่ตั้งให้เกิดสติเราก็มองดูตรงนั้น บางคนก็อาจจะมองท้องพองขึ้นยุบลงอย่างนี้ก็ได้ก็มองดูให้สติ รู้สึกอยู่ที่นั่นระลึกอยู่ที่นั่น บางคนก็อาจจะหายใจเข้าหายใจออกอย่างนี้ก็ได้ นะ หรือว่าแถวแถวหน้าอกเรามีการกระเพื่อมของหน้าอกกระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลงอย่างนี้ก็ได้ ให้รู้สึกถึงมัน นะครับ ให้รู้สึกถึงอันที่เคลื่อนไหวมันจะช่วยให้เกิดมีสติดี เพราะว่าท่านนิ่งเกินไปท่านก็อาจจะหลับไปได้โดยง่ายนะครับ ทีนี้บางท่านหาไม่เจอเลยอะไรเคลื่อนไหวก็ไม่รู้ท่านก็สร้างขึ้นมาบ้างสักหน่อยหนึ่งก็ได้แต่ให้ทำสบายๆ กำมือเข้าก็รู้กำมือออกก็รู้ก็มาอยู่ที่การกำมือเข้า การแบมือออกอย่างนี้ก็ได้นะใช้อันไหนก็ได้ขอให้รู้ตัวเท่านั้นเองขอให้มีสติมีที่ตั้งให้เกิดความรู้อยู่ที่ตัวเองขึ้นเท่านี้เองนะ แต่ให้ทำสบายๆได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นไม่ต้องเคร่งเครียด ถ้ามีความคิดความนึกไปก็ให้รู้รู้แล้วก็ปล่อยไป ถ้ามีความรู้สึกใดๆเกิดขึ้นมีความเครียดหรือว่ามีความงุนงงสงสัยเกิดขึ้นถ้ามันชัด ก็ให้รู้รู้แล้วก็ปล่อยไปแล้วก็มาอยู่กับกรรมฐาน มาอยู่กับการกระทำทางจิตใจของเราต่อไป ก็ให้ท่านปฏิบัติไป ตาม สมควร นะครับ